สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบด้วยนะฮะและตอนนี้คุณอยู่กับ Assassin TV นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กับแกปปี้รีวิวนะฮะและนี่คือรายการสุภาษิตสอนใครนะฮะ วันนี้จะมาว่าถึงสุภาษิต ที่ชื่อว่าล้วงคองูเห่านะฮะ ล้วงคองูเห่าเป็นยังไงฮะเราไปชมกันเลยนะฮะ เอาแล้วนะฮะเราจะมาสาธิตให้ดูนะฮะการล้วงคองูเห่า ทำอย่างนี้เอ้ย
นี่มันจ้วงไม่ใช่หรือเปล่า
อ้าว เดินจ้วงเหรอไม่ใช่ล้วงเหรอ โอ้โหโทษทีอะอีกำโทษ เอาใหม่นะฮะการล้วงคองูเห่า หมายถึงการ ลัก ทรัพย์สิน ของผู้ที่ น่าเกรงขามนะฮะ เช่นไปขโมยเสื้อนายกอย่างเงี้ยนะฮะทุยไม่ใช่นะฮะ แบบเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยนะฮะการล้วงคองูเห่า เรียบร้อยฮะ โอเคนะฮะเข้ามาได้แล้วนะฮะในสถานีตำรวจจากนั้นเราก็ปล้นชิงรถของตำรวจแล้วนี่แหละครับที่เรียกว่าการล้วงคองูเห่านะฮะ วู้ ไอ้ตำรวจหน้าโง่กูไปแล้วไอ้ควาย <laughs> วู้เอารถเขาเนี่ย สำหรับสุภาษิตสอนใครวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ